ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มาดู นกแก้ว Marcaw นะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยว เอามาพักผ่อนด้วย วันเสาร์วันนี้วันที่ 5 มิถุนายน 66 นะครับ มีสีสันเมือง Marcaw เล็ก Marcaw ใหญ่นะครับ ก็แต่เมื่อคืนนี้นอน ไม่ได้ยินเสียง เพราะว่าเจ้าของบอกว่าตาจะเบลอๆเช้ามาก็อาจจะ ส่งเสียงนิดหน่อย เหมือน เป็นนกแก้วที่สวยมากๆ สีสันตัวหนึ่งอะ อย่างมันนี้โซนออก ตัวหนึ่งประมาณ 3-4 สีเนาะ สวยมากๆครับ ทรงเหลืองเหลืองน้ำเงิน เหลืองฟ้า ทรงเขียวแดงฟ้าขาว เขียว แต่ตอนนี้ไม่มีเขียวเลย ก็ดีครับ ประสบการณ์ มากตอนนี้เราอยู่ที่เต็นท์ครับลองดูครับเต็นท์ เราอยู่ที่ลานกางเต็นท์นะครับ ที่ดูไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห หุ้ย เฮ้ยไปแล้วนะ อุ้ย มันจะกลับมาไหม
ได้กลับมาอยู่
<laughs> จริงๆเหรอ โอ้มีขนร่วงด้วย ดูเรื่อยครับ โอ้โห my god โอ้ของแท้ครับ นี่ของแท้ครับ โอ้โห โอเค
ลงหมดแล้วมั้งเนี่ย
เอาอะไรให้นกกินครับเนี่ย
ผลไม้แล้วก็พวกแบบธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลไม้ธัญพืช โอ้มีเสียง ต้องมีสัญญาณตอนนี้ไปแล้วนะครับ
จ้าเอ๋มาพอแล้ว
โอ้โห โอ้โห
สวย
โอ้โห โอ้ประสบการณ์ตรงครับอันนี้สวยมากครับสวยมากนะครับ
ก็คือเรานั่งฟัง
นี่นี่ครับ
เก่งมาก
โอ้
รู้จังเลยอ่ะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรเลย
แสนรู้จังเลย
โอ้โห ดูไม่เบื่อเลยครับ
ทุกครั้งแล้วกูอยู่ แล้วกูอยู่ไกลๆก็มาอยู่ตรงไหนก็มา
อันนี้มาครบแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วค่ะ
จุดที่ปล่อยไปแล้วกลับมาอะไรเป็นจุด นกหวีดด้วยข้าวที่อาหารให้กิน โดยหลักการ
ด้วย แล้วก็เหมือนความเคยชินที่เขาพอเขาบินแบบ พอสนุกของเขาแล้วเขาก็จะจำว่าเขาต้องกลับมาหาเจ้าของเนี้ยค่ะ
อ๋อ มีโอกาสไปแล้วไม่กลับไหม
ก็มีหลุดแบบเหมือนตกใจสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปก็มีแบบหลุดแบบค้างคืนนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเหมือนแล้วก็มีแบบเขาจะจำว่าถ้าหิวอะเขาจะลงคน คือถ้าหลายวันแล้วเขาไปลงคนอะถ้าเจอคนใจดีอะ เขาก็จะโทรตามห่วงขาให้เราไปรับแต่ถ้าเจอคนใจ
อ๋อมีสัญลักษณ์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม โอ้นกแก้ว Marcaw ครับ
สีสวยมากเลยอะ
เอาน้องนก มาบินโชว์ครับ โอ้สวยมากครับ โอเคครับ สวยมาก
อย่างงัดถ้วย